สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้ ก็วันนี้เนี่ยอยากจะลงคลิปไม่ได้ลงคลิปมานานและหลายวันก็ห่างหายไป แต่วันนี้เนี่ยก็ขอเป็นคลิปทั่วไปคือไพ่อยากจะบอกอะไร สำหรับคนที่อยากจะได้ไกด์หรือว่าได้การนำทางหรือว่าได้ตัวช่วย ก็ลองมาฟังคลิปนี้ดูนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวขอใช้ไพ่ ไม่รู้จะเอาสำรับไหนแต่ว่าเดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาชมมาฟังคลิปนี้ด้วยไพ่สำรับนี้ก่อนละกันเนาะ เป็นไพ่สำรับนี้นะคะสวยงามมาก ก็เดี๋ยวดูซิว่าพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ คุณมีพลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Hangman Ten of Star Five of Crystal หรือ Five of Swords Judgment ขออีกไปนะ Nine of Crystal หรือ Nine of Swords นั่นเอง โอเคค่ะดูจากพลังงานของไพ่ไพ่ที่ออกมาตอนนี้เนาะดูจากพลังงานของไพ่เนี่ยเหมือนตอนนี้เนี่ย ฟังให้ความรู้สึกว่าคุณกำลังชะลอตัวในเรื่องการตัดสินใจหรือในเรื่องการทำอะไรบางอย่าง คุณกำลังกลับมาเหมือนนั่งนิ่งๆพินิจพิเคราะห์อะไรบางอย่างให้มันถ่องแท้มากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะมีความขัดแย้งมีปากเสียงอะไรกับครอบครัวเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันมีความรู้สึกว่าเอ่อเหมือนมันเข้ากันไม่ได้ไม่สามารถที่จะหาจุดคอมโพรไมซ์หรือจุดร่วมด้วยกันได้มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคงั้นขอถอยหลังออกมาเพื่อคิดพิจารณาหรือชะลอตัวในเรื่องที่จะ action หรือลงมือทำอะไรหรือตัดสินใจพูดคิดหรือทำอะไรเนี่ย คุณอาจจะชะลอโปรเจกต์หรือชะลอตัวตรงนั้นลงคุณต้องการเวลาคิดมากขึ้นคุณต้องการอยากจะคิดให้รอบด้านมากขึ้นหรือคุณอยากจะเอ่อเหมือนโฮหรือว่าชะลอตัวในสิ่งที่กำลังจะทำโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดหรือการตัดสินใจที่จะต้องตัดสินใจสิ่งที่กำลังจะต้อง action มันอาจจะมีการชะลอตัวด้วยตัวของคุณเองหนึ่งหรืออาจจะหมายถึงอาจจะเกิดการชะลอตัวหรือเกิดการโฮหรือเกิดการเอ่อเอ่อ ยุติหรือ stop project ชั่วคราว จากผู้ใหญ่ จากคนรอบข้าง จาก เอ่อ เพื่อนร่วมงาน อาจจะด้วยความที่ว่า เราอาจจะได้รับการสนับสนุนหรือการร่วมมือที่เหมือนไม่ support หรือว่าไม่ได้ร่วมมือกันเพียงพอเนาะ แต่ด้วยส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อ มุมมองความคิดเห็นไม่ตรงกันเป็นต้นนะ อันนี้ฟังมอง ซึ่งมันทำให้เรามีความเครียด สถานการณ์ที่มันแบบ เอ่อ ไม่รู้ว่าจะไปต่อด้วยบวกหรือลบหนึ่งหรือสอง แต่มันกลับหยุดนิ่งหรือชะลอตัวอยู่ตรงนี้เนี่ย มันทำให้เกิดการรอคอย มันทำให้เกิดความกระอักกระอ่วนอ่ะ คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณคิดมาก ทำให้คุณเครียด ซีเรียส พูดง่ายๆคือเหมือนคุณวิตกกังวล วิตกจริต คิดไปแล้วว่ามันจะยังไงต่อ มันจะต้องเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เป็นไร ฟังคิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสิ่งที่เราทำ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราจะมีความขัดแย้งหรือไม่เห็นด้วยกับใครก็ตาม ถ้ามันอยู่บนเหตุบนผล บนสิ่งที่สามารถที่จะอธิบายหรือโต้แย้งได้เนี่ย judgment ขึ้นมาเนี่ย คุณก็จะได้รับ เอ่อ การ เอ่อ ตอบแทนหรือว่าได้รับความยุติธรรม หรือได้รับผลของการที่ เอ่อ คุณ ได้ทำอย่างมีเหตุมีผล พูดง่ายๆคือ ถึงแม้ว่ามันจะมีความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้นก็ตาม แต่ถ้าความขัดแย้งนั้น based on ข้อมูล based on ความมีเหตุและมีผล เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ย judgment หรือว่ามันจะมีสิ่งที่ทำให้คุณได้รับผลที่มันถูกต้องเอง ได้รับในสิ่งที่ควรจะได้รับเองนะ ถ้าคุณได้ทำในสิ่งที่คิดว่าเต็มที่แล้ว ได้ทำในสิ่งที่รู้สึกว่า เอ่อ ได้ ได้อธิบายหรือว่าได้ ได้จัดการในเรื่องนี้อย่างเต็มที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวผลมันจะออกมาเองค่ะ สุดท้ายเดี๋ยวมันจะ เอ่อ แสดงให้คนได้เห็นว่า ว่ามันจะ come up ออกมาเป็นอย่างไรเนาะ สุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วตัวคุณเองก็ แต่มันยังมี Ten of Cups ขึ้นมานะ ฟังก็มองว่าคุณก็ยังมีสภาวะที่ เอ่อ ครอบครัวอยู่ดีมีสุข มีเงิน มี เอ่อ เขาเรียกมีความมั่นคง มั่งคั่ง มีความสุขใจในเรื่องของมีคน support มีครอบครัวที่ support หรือมีคนรัก หรือมีเพื่อนที่คอย support อย่างจริงใจเนาะ คุณยังมีคนที่คอยแบบทำให้คุณรู้สึก อุ่นใจอยู่เนาะ สถานการณ์ในตอนนี้มันอาจจะดูเป็นแบบทำให้คุณกังวล ดูชะลอตัว ดูนิ่งเงียบงัน แต่ไม่นานเดี๋ยวมันจะส่งผล อย่างชัดเจนออกมาให้คุณเอง ซึ่งฟังก็คิดว่ามันน่าจะส่งผลที่ดีเนาะ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีความเครียดและวิตกกังวลเกินกว่าเหตุไปนิดนึง ก็อาจจะต้องกลับมาดูดีๆว่าเออ มันอาจจะ ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องวิตกกังวลขนาดนั้นไหม มันอาจจะเป็นเรื่องที่พอพิจารณาดีๆแล้วเนี่ย แล้วมันก็จะต้องผ่านไป มันจะต้องมีทางแก้ไขออกมา หรือมันเพียงแค่รออะไรบางอย่าง รอการตัดสินใจ รอการ confirm ซึ่งมันไม่ได้ มันไม่ได้สามารถที่จะ action อะไรได้จากฝั่งของตัวเราได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็จงปล่อยวางและปล่อยมันไปบ้าง อย่าไปซีเรียสหรือเครียดหรือวิตกกังวลกับมันจนเกินไป เพราะว่าเหมือนจะส่งผลว่าช่วงนี้คุณจะแทบแบบเหมือนนอนไม่หลับ นอนไม่พอ คือมีความว้าวุ่นอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้คุณอาจจะพักผ่อนน้อย ก็ต้องระวังด้วยในเรื่องของการพักผ่อนในช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็คือสถานการณ์ในช่วงนี้ของคุณ ทีนี้มาถึงคำถามที่ถามไพ่แล้ววันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณล่ะ ขออีกห้าใบนะคะ Ace of Cup Death Ace of Star Justice ว้าว ใบสุดท้าย King of Wands ว้าว ดูจากไพ่เนี่ย สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเนี่ย ฟังรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณอาจจะต้อง move on คุณอาจจะต้องเลิกคิดกับสิ่งที่มันแบบทำให้คุณปวดหัวว้าวุ่นทำให้คุณแบบเอ่อจัดการไม่ได้ ให้คุณอึดอัด ไม่รู้จะไปทางไหนจะซ้ายจะขวา คือไพ่บอกว่าได้เวลาที่คุณจะ move on แล้ว Ace of Cups ขึ้นมาฟังมองว่ามันเป็นจุดที่คุณไปต่อดีกว่า ไพ่ Death ขึ้นมาก็เป็นลักษณะของการจบกับอะไรบางอย่าง ฟังมองว่าคุณอาจจะได้ยุติอะไรบางอย่าง หยุดในเรื่องของกิจกรรมธุรกิจ การงาน หรือความรู้สึกที่มันเหมือนวังวนวนเวียนอยู่ไม่รู้จบรู้สิ้นอย่างเงี้ย ไพ่แนะนำว่าไพ่อยากจะบอกว่า เอ้ย มันจะจบแล้ว มันจบแล้วคุณก็ go on ต่อไปเสีย เพราะว่าคุณจะได้เจอสิ่งดีๆ Ace of Star ขึ้นมาคือคุณจะได้สิ่งที่เป็นเหมือนมีคุณค่ากับคุณจริงๆอ่ะ คุณจะได้รับสิ่งล้ำค่าที่ทำให้คุณรู้สึกว่า แฮปปี้ ให้ให้ให้คุณได้รับสิ่งที่เป็นเหมือนเอ่อที่มีคุณค่าทางจิตใจ ไม่ถ้าไม่ใช่เป็นว่าคุณจะได้รับเรื่องเงินทองแบบเป็นรูปธรรมเนาะ ได้รับโชคลาภเงินทองที่มาเป็นกอบเป็นกำ หรือได้ทำธุรกิจที่แบบว่าเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีผลกำไรมาก ก็จะหมายถึงอาจจะหมายถึงสิ่งที่มีค่ากับคุณจริงๆอ่ะ อืม มีค่าควรแก่การที่คุณจะแบบไปเครียดไปหมกมุ่นกับมันอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเกิดขึ้นถ้าคุณเนี่ย move on และจบกับตรงนี้ซะ แล้วไปต่อ แล้วคุณจะได้สิ่งดีๆ ไพ่ Justice กับ Judgment เนี่ยขึ้นมาในตำแหน่งเดียวกัน ฟังมองว่าเอ่อ มันอาจจะถึงเวลาแล้วจริงๆ ที่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะต้อง ชั่งน้ำหนัก และตัดสินใจ พิจารณา แล้ว พิจารณาให้รอบคอบด้วยนะ ต้องพิจารณาให้รอบคอบ แล้วตัดสินใจ แล้วมันจะ ความยุติธรรมในที่นี้ฟังมองว่ามันเป็นความยุติธรรมกับตัวคุณเองอะคุณต้องให้ความยุติธรรมกับตัวคุณเอง คือคุณจะมามัวแต่เครียดเรื่องเดิมๆหรือเรื่องที่คุณจัดการไม่ได้หรือ out of control เนี่ย มันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย justice ขึ้นมาฟังก็มองว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องพิจารณาทุกอย่างและตัดสินมัน ตัดสินในที่นี้อาจจะตัดสินใจด้วยซ้ำตัดสินใจได้ละว่ามันจะ ไปทางไหน จะถูกหรือจะผิด หรือจะควรจะออกมาเป็นหัวหรือก้อยหรือยังไงคือ justice เนี่ย ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ การตัดสิน การให้คุณค่า การชี้วัดว่าควรที่จะเป็นแบบไหน แต่โดยใช้ การวิเคราะห์ การใช้ข้อมูลมากกว่าการใช้ emotional หรืออารมณ์นะในแง่นี้ไพ่ก็อาจจะอยากบอกว่าเออเอ่ออยากจะบอกคุณแบบนี้ สิ่งที่คุณกำลังจะคิดพิจารณาเนี่ย ขอให้ใช้อีกข้อมูลไว้เยอะๆ ขอให้คิดให้รอบคอบ ถ้าคุณคิดรอบคอบดีแล้วเนี่ย จงก้าวต่อไป จบกับสิ่งที่มันทำให้คุณเสียพลังงาน แล้วคุณจะได้สิ่งที่ดีๆ คุณจะได้สิ่งที่คุณคู่ควรน่ะ เข้ามาอยู่ในตัวคุณดีกว่าคุณวนอยู่ที่เดิม หยุดอยู่ที่เดิมเนาะ King of Wands ขึ้นมาคือ คุณจะสามารถจัดการทุกอย่างได้อยู่ละ King of Wands นี่คือราชาไม้เท้า ก็คือเป็นคนที่สามารถจัดการทุกอย่างในชีวิตได้ คุณสามารถจัดระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องงาน โดยเฉพาะเรื่องงานคุณก็จะสามารถจัดการได้ มันจะจบด้วยการที่คุณสามารถจัดระเบียบชีวิต จัดระเบียบหน้าที่การงาน อะไรที่ อะไรที่คุณคิดว่าจัดการไม่ได้ ไม่จริงนะ มันจัดการได้ King of Wands ขึ้นมาคือจัดการได้อย่างแน่นอน มันจะมีผลลัพธ์หรือมันจะมี action ที่ทำให้คุณต้อง action ขึ้นมาอยู่แล้ว ซึ่ง พิจารณาดีๆ และดำเนินการตามนั้น ฟังว่ามันเป็นไพ่ที่ ออกมาเป็นในเชิงให้คำแนะนำและให้กำลังใจในเชิง positive เพื่อให้เราขยับตัว มากกว่าอยู่นิ่งๆ เพราะว่าไพ่ด้านบนเนี่ยจะให้ฟังให้ความรู้สึกว่าเหมือนกับมันอยู่นิ่งๆ ชะลอตัวหรือเนื่อยๆเฉยๆเหมือนเหมือนที่ไปตามแรงเฉื่อย ชีวิตที่ไปตามแรงเฉื่อย แต่ว่าไพ่ ลายที่สองที่ไพ่อยากจะบอกเนี่ยฟังรู้สึกว่าไพ่กำลังสนับสนุนให้เราก้าวต่อไป ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง แค่คุณคิดพิจารณาให้ดีๆ แล้วลงมือทำแบบจัดการด้วยตัวเอง ลงมือด้วยตัวเอง อย่าไปฝาก ความหวัง ฝากหน้าภาระหน้าที่นี้ไว้กับใคร ทำด้วยตัวเองซึ่งคุณทำได้อยู่แล้ว เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูซิ ไพ่ ขอใช้ไพ่ใบนี้ ขอใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ไม่ได้ใช้นานมากเลย When My Soul Whispers Oracle Deck ไพ่ Oracle โอเค งั้นขอสามใบสำหรับไพ่ Oracle เนาะ ว่าไพ่มีแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม จากห้าใบนี้ก่อนห้าใบ ห้าใบนั้นนะ จากห้าใบที่ฟังได้พูดไปแล้วเนี่ย มีแนะนำอะไรให้คุณเพิ่มเติมไหม อยากจะให้คุณโฟกัสกับอะไรเป็นพิเศษไหมนะ ฟังมองว่า มันอาจจะมีเรื่องบางอย่างในชีวิตคุณที่ ที่คุณจะต้องจบมันได้แล้วอะ คุณต้องตัดสินใจได้แล้ว คุณต้องเด็ดขาดและตัดสินใจ เคลียร์คัดมันได้แล้วว่าจะไปต่อหรือจะพอหรือจะถอยหลังหรือจะยังไงวกกลับหรือจะยังไง คือมันเป็นช่วงที่ที่คุณต้องตัดสินใจและคุณต้อง เอ่อ เคลียร์ให้ชัด เอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ก็รู้สึกว่าไพ่ก็บอกว่าให้คุณเดินหน้าต่อนะ ให้คุณ เอ่อ move on ไปข้างหน้า ให้คุณมีความหวังเข้าไว้ เพราะว่ามันจะมีสิ่งดีๆ มีสิ่งที่มีค่าสำหรับคุณรออยู่เนาะ อ่ะ ขอสามใบสำหรับไพ่ Oracle นะคะ โอเค Receptivity Manifest Listen สำหรับไพ่ Oracle ที่ออกมาทั้งสามใบนี้เนี่ย ใบแรกเนี่ย Receptivity เนี่ยมันเป็นไพ่อยากจะให้คุณเปิดรับ อยากจะให้คุณ Open อยากจะให้คุณเนาะไม่ปิดกั้น ไม่รู้ ไม่ ไม่อยากให้คุณรู้สึกว่า ปิด เป็นไปไม่ได้ ไม่เปิด ไม่ฟัง เอ่อ ไพ่ขึ้นมาสอดคล้องกันด้วยความที่ receptivity เนี่ยหมายถึงการ open listen นัยยะก็ใกล้เคียงกันคือการเปิดรับฟัง การ การหยุดฟัง การอ่อม เขาเรียกว่าเปิดประสาทสัมผัสที่จะทำให้ได้รับข้อมูล ได้รับ เอ่อ information เพื่อไปสู่การตัดสินใจได้มากขึ้น ไพ่ Oracle สามใบนี้ อันแรกเลยคือ receptivity คือคุณต้องเปิดใจ และคุณต้องมุ่งมั่น ต้องมี willing ในที่นี้คือหมายถึง คุณต้องมี คือมีความมุ่งมั่นเรื่องใดที่คุณอยากจะทำ คุณต้องตั้งไว้แล้วคุณต้องไปให้ถึงมันให้ได้ และ มั่นคง คุณต้องมั่นคงทางอารมณ์เนาะ ตอนนี้มันอาจจะคุณอาจจะมั่นไม่ค่อยมั่นคงทางอารมณ์ มีความอ่อนไหวทางอารมณ์ ทางไพ่ Oracle ก็อยากให้คุณทำจิตใจให้มั่นคง เปิดรับ รับฟัง ในจักระที่ห้า จักระที่ห้าเนี่ย หมายถึง การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ส่วนหนึ่งของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพก็คือการฟังที่ดี เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จักระที่ห้าเนี่ย เมื่อ เมื่อคุณฟัง อย่างตั้งใจหรือคุณตั้งใจฟังเนี่ย คุณจะได้เห็นความเป็นจริงอะไรบางอย่าง จักระที่ห้าคือจักระ truth เนาะ เป็นเรื่องของความจริง เป็นเรื่องของสัจธรรม เป็นเรื่องของสิ่งที่ ที่ ที่มันอยู่ตรงนั้นและมันเป็นแบบนั้น มันจะทำให้คุณมองเห็น และสุดท้ายก็คือ manifest ไพ่ Oracle แนะนำคือ manifest เนี่ย มันเป็นเรื่องของมันสร้างทำให้คุณมีตัวตนที่ชัดเจน การที่คุณเนาะ คิดในสิ่งที่ดีๆ จะดึงดูดในสิ่งที่ดีๆเนาะ หลักการของการ manifest คือ คิดบวก เปิดรับ ทำตัวเองให้ bright และ light มันก็จะทำให้เรา manifest แต่สิ่งที่ดีๆ มีออร่าของอะไรที่มันดีๆ แล้วมันก็จะดึงดูดแต่ความดีกลับมา ทั้งแบบความสำเร็จ ความอุปถัมภ์ค้ำชู ความช่วยเหลือ ความ สติปัญญา มันจะมาจากการ manifest ของเราเนี่ยแหละ เบื้องต้นเนี่ยต้อง เคารพและรักในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง รู้ว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะอธิษฐานหรือสามารถที่จะเปิดรับอะไรก็ได้ ต้องคิดจากตรงนั้นก่อน แล้วคุณก็สามารถที่จะ อธิษฐานหรือคุณสามารถที่จะคิดได้ว่าฉันจะเป็นแบบนี้ ฉันจะทำแบบนี้ สุดท้ายแล้วฉันอยากจะได้แบบนี้ อยากจะได้แบบนั้น ก็ อันนี้คือไพ่ Oracle สามใบ วันนี้ขอบคุณมากสำ- สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามกันด้วยนะคะ จะพยายามมาลงคลิปบ่อยๆ ก็วันนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะลงคลิปอยากจะอ่านไพ่ ก็เลย ขอมาอ่านแล้วก็ลงในช่วงกลางสัปดาห์เพราะปกติเนี่ยจะลงคลิปในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนาะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ